การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางแผนกอนุบาล โรงเรียนบ้านหนองเผางาย ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยศึกษาคู่มือการใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนของครู และนำหลักสูตร PIEN สอง บูรณาการเข้ากับแผนการจัดประสบการณ์ในระดับชั้นอนุบาลสอง โดยครูผู้สอนจัดเล่มคำศัพท์พร้อมใบงานให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้การออกเสียงโฟนิกส์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ตามหมวดหมู่ เป็นคำศัพท์พื้นฐานในระดับปฐมวัย ครูผู้สอนได้จัดทำคลิปการออกเสียงโฟนิกส์ คลิปคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งแยกออกตามหมวดหมู่ การบูรณาการการจัดการเรียนการสอนหลักสูตร PIEN สอง ได้ร่วมมือกับครูผู้สอนระดับชั้นปฐมวัย ครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ และครูผู้สอนภาษาต่างประเทศ ครูผู้สอนจะเผยแพร่คลิปวิดีโอการสอนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ของห้องเรียน และช่องทาง YouTube
B B D D B D D A A G G G.